สวัสดีครับเฮียเมธวอเจริญการยางลำลูกกาของสองวันนี้มากับช่าง
ผมช่างไฟครับผม
ช่างไฟเหมือนเดิมคนเดิมออกคลิปบ่อยๆแต่ไม่ค่อยได้เห็นหน้าวันนี้เป็นอีกหนึ่งมุม camber ครับ ที่ทำให้รถเราไหลขวาหรือดึงขวา เป็นแบบไหน ด้วยความรวดเร็วตามกันไปชมเลยครับนี่ฮะโอเคนะครับ อ่าทางสายไปก่อนโอเค คลิปก่อนหน้านี้นะครับเราให้ข้าง ขวาเป็นศูนย์ ตั้งฉากกับถนนข้างซ้ายติดลบ นะฮะ วันนี้เราจะให้ข้างซ้ายเป็นศูนย์หรือตั้งฉากข้างขวา camber เป็นบวกอยู่อย่างนี้อ่าช่างไฟเอายางมาวางให้เฮียหน่อย ก็คือยางจะอยู่อย่างนี้ เห็นไหมมันก็กลับกันครับกับ camber เอ่ออีกข้างหนึ่งที่เราทำกันไว้ที่รถไหลซ้ายก็คือถ้าอยู่ข้างนี้นะฮะ อยู่ข้างซ้าย camber จะเป็นลบพอมาอยู่ข้างขวา camber จะเป็นบวกเอียงอยู่อย่างนี้ช่างไฟมาฝั่งนี้มาผลักไหล่เฮียดูว่าเป็นยังไงเฮียฝืนได้ไหม นะฮะ ฝืนได้ไหมครับไม่ไปไหนเลยแสดงว่า รถเราไม่ไหลไปทางนี้แล้วก็คือไม่ไปทางซ้ายแล้ว ลองผลักดูอีกทางหนึ่งครับฝืนไม่ได้ครับล้มเลยเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ ไปขวาทันทีเลยวูบๆเลย ก็แค่ camber อยู่อย่างนี้ ก็ไปขวา เห็นไหมครับง่ายๆครับ camber ที่ทำให้รถไหลขวา มุมที่สอง แต่ยังไม่หมดแค่นี้ครับเรายังมีอีกสองมุม และหนึ่งในสองนั้นที่จะทำให้รถไหลซ้ายหรือดึงขวา ติดตามกันคลิปต่อไปกับเฮียเมธว.เจริญการยางลำลูกกาของสองกับช่างในร้านช่าง
ช่างไฟครับผม
แอนแนขอบคุณครับสวัสดีครับ